ตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ฝ่ามือเพลิงขจีเดือนดับ
ฝ่ามือเพลิงขจีเดือนดับ
ในตอนที่ร่างของเย่เหวยเอ็นเอียงเล็กน้อย เขาก็ถือโอกาสก้าวออกไปหนึ่งก้าวแค่เสี้ยววินาทีที่ฝ่าเท้าถึงพื้น บนลานต่อสู้หินสีม่วงสั่นสะเทือนขึ้นไหล่ทั้งสองข้างหนักเล็กน้อยเงียบไปพักหนึ่งเย่เหวยก็ยื่นนิ้วมือออกมาทันที นิ้วมือวางบนเปลวเพลิงสีเขียวสว่างที่อยู่ด้านหน้า ตุ้ม ในเสี้ยววินาทีที่นิ้วมือของเย่เหวยวางลงบนเปลวเพลิงสีเขียวบนเปลวเพลิงสีเขียวที่ดูราวกับจะธรรมดาอย่างมากได้ประทุคลื่นความร้อนที่น่ากลัวจากนั้นก็กลายเป็นลำแสงพุ่งลงมาจากกลางอากาศโจมตีไปทางอัสดงดับสรรพแสงของซีซิวราวกับดาวตกที่พุ่งมาจากเส้นขอบฟ้า วีด ภายใต้การเพ่งความสนใจจากผู้คนนับไม่ถ้วนเปลวเพลิงสีเขียวลู่ลงมาแล้วขยายใหญ่ขึ้นเปลวเพลิงสีเขียวได้กลายเป็นภาพของสัตว์อสูรเดือนดับตัวหนึ่งประสานงากับอัสดงดับสรรพแสงอย่างรุนแรง ตุ้ม เสียงระเบิดขนาดใหญ่ราวกับเป็นเสียงฟ้าที่ผ่าใส่ภูเขาทั้งลูก ทำให้ลานต่อสู้หินสีม่วงที่อยู่ข้างๆ กับลานต่อสู้ลำดับที่สิบสั่นสะเทือนขึ้นลานต่อสู้หินสีม่วงแต่ละลานต่างโอนเอ็น ราวกับว่าจะพังลงได้ตลอดเวลา ภายใต้สายตาที่ตกใจของทุกคน พลังทั้งสองฝั่งทั้งแสงสีดำและแสงสีเขียว ส่องกระจายราวกับภูเขาไฟระเบิดแสงที่ส่องสว่างยังเจิดจ้ายิ่งกว่า แสงสีดำของดวงอาทิตย์ทำให้ผู้คนจำนวนไม่น้อยที่ทนไม่ไหวจนต้องปิดตาเป็นพลังที่น่าหวาดหวั่น
ท่านผู้อาวุโสผู้หยวนมักจะพูดกับข้าเสมอว่าวิชาเทพเซียนที่สร้างโดยอัครเซียนรูปแบบพิเศษนั้นทรงพลังเพียงใด ฝ่ามือเพลิงขจีเดือนดับนี้ก็มีโครงสร้างของอัครเซียนรูปแบบพิเศษ วันนี้ข้าจะลองดูว่าวิชาเทพเซียนขั้นสูงระดับวิญญาณที่มีโครงสร้างของอัครเซียนรูปแบบธรรมดาสามสิบหกวิถีและอัครเซียนรูปแบบพิเศษอีกสิบสองวิถีจะสามารถต้านทานวิชาเทพเซียนขั้นต่ำ ระดับลึกลับศาสตร์ต้องห้ามได้หรือไม่
เย่เหวยมองเปลวเพลิงสีเขียวที่เคลื่อนไหวเบาๆอยู่เบื้องหน้าสายตาเย่เหวยเพิ่งจะเคยได้วิชาเทพเซียนที่สร้างโดยอัครเซียนรูปแบบพิเศษต่อหน้าคู่ต่อสู้เป็นครั้งแรก ฝ่ามือเพลิงขจีเดือนดับ เป็นวิชาเทพเซียนขั้นสูงระดับวิญญาณเท่านั้นจะแข็งแกร่งเพียงใดเย่เหวยก็ไม่อาจรู้ได้ชัดเจน หากมีผู้คนล่วงรู้ว่าเย่เหวยใช้เพียงวิชาเทพเซียนขั้นสูง ระดับวิญญาณมาต้านทานอัสดงดับสรรพแสง จะต้องคิดว่าเย่เหวยสติฟั่นเฟือนเป็นแน่ แต่พลังของวิชาเทพเซียนยังต้องยึดพลังของผู้ร่ายถึงจะเป็นผู้แข็งแกร่งกุยหยวนที่ร่ายเพียงวิชาเทพเซียนขั้นต่ำ ระดับวิญญาณก็สามารถเอาชนะจอมยุทธที่ร่ายวิชาเทพเซียนขั้นสูง ระดับลึกลับได้อย่างง่ายดายจนถึงตอนนี้เย่เหวยคือขอบเขตอี้หยวนแล้วพลังของวิชาเทพเซียนขั้นสูงระดับวิญญาณที่ร่ายออกมาจึงไม่อาจดูถูกได้ สัตว์อสูรเดือนดับที่ควบแน่นด้วยเปลวเพลิงสีเขียวปะทะกับอัสดงดับสรรพแสง ทั้งสองฝ่ายต่างไม่ยอมกัน ไม่คิดเลยว่าแสงที่หนึ่งของอัสดงดับสรรพแสง จะไม่สามารถหยุดยั้งเย่เหวยได้ ทั้งทั้งที่วิชาเทพเซียนที่เย่เหวยร่ายเป็นเพียงวิชาเทพเซียนขั้นสูงระดับวิญญาณ เป็นเหตุให้ซีซิลเดือดดาลจนสีหน้าบิดเบี้ยว
อย่ามาดูถูกวิชาเทพเซียนอัสดงดับสรรพแสงของข้า ไม่เช่นนั้นข้าจะทำให้เจ้าต้องจ่ายค่าตอบแทนที่แสนสาหัส อัสดงดับสรรพแสง แสงที่สอง แสงที่สาม แสงที่สี่
ซีซิลแผดเสียงออกมาด้วยความโกรธ ดวงอาทิตย์สีดำทั้งเจ็ดประตูออกอย่างต่อเนื่อง พลังก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วยเช่นกัน ปังปังปัง พลังหยวนของทั้งสองฝ่ายโจมตีปะทะกันอย่างต่อเนื่อง ราวกับจะบดขยี้ทุกสิ่งทุกอย่างจนแหลกละเอียด จากการปะทุระเบิดออกของอัสดงดับสรรพแสง ติดต่อกันจนถึงแสงลำดับที่สี่ พลังของวิชาเทพเซียนอัสดงดับสรรพแสง ได้บดขยี้ฝ่ามือเพลิงขจีเดือนดับของเย่เหวยจนหมดสิ้น
ซีซิลชนะแล้วงั้นหรือ
ก็อีกไม่นาน บุรุษผู้นั้นคงจะไม่สามารถต้านทานพลังของอัสดงดับสรรพแสงได้
แสงสีดำของอัสดงดับสรรพแสง ราวกับกระแสน้ำขึ้นลงซัดไปทางเย่เหวย มองไปดูเหมือนกับจะกลืนกินเย่เหวย
จะไม่พูดก็ไม่ได้ พลังของบุรุษผู้นั้นแข็งแกร่งอย่างแท้จริง สามารถสู้กับซีซิลได้ถึงระดับนี้ แต่ท้ายที่สุดแล้วเขายังไม่อาจเทียบกับซีซิลได้ บุรุษผู้นั้นยังอ่อนวัยนัก ไม่รู้ว่าผ่านไปอีกหลายปีเขาจะเติบโตแข็งแกร่งไปถึงระดับใด
ใกล้จะต้านทานไม่ไหวแล้ว
เย่เหวยรู้สึกได้ถึงพลังทำลายที่น่ากลัวของอัสดงดับสรรพแสง
หรือตอนนี้ข้าควรร่ายวิชาเทพเซียน แปรเปลี่ยนดารานพาล้ำลึกการเปลี่ยนแปลงที่สองดีหรือไม่นะ ไม่ได้วิชาเทพเซียน แปรเปลี่ยนดารานภาล้ำลึกเป็นด่างไพ่ตายของข้าจะเผยไต่ออกมาเร็วเช่นนี้ไม่ได้เด็ดขาด
ในตอนนี้เย่เหวยยังคงคิดที่จะปกปิดพลังของตัวเองไว้อยู่ หากผู้เรียนที่ชมอยู่รอบๆรู้ถึงความคิดของเย่เหวยในตอนนี้คาดว่าแต่ละคนคงจะกระอักเลือดเพราะพลังที่เย่เหวยไร่ออกมาก็เกินกว่าที่พวกเขาจะเอื้อมได้ถึง เคล็ดลับดาวตกภายในร่างกายของเย่เหวยหมุนวนอย่างต่อเนื่อง ในตอนที่นำมาใช้ราวกับจะมีกลิ่นไอของเคล็ดลับผันเปลี่ยนดวงดาราอยู่แต่วิธีการที่เย่เหวยนำมาใช้ได้เปลี่ยนแปลงเล็กน้อยลึกซึ้งเสียยิ่งกว่าเคล็ดลับผันเปลี่ยนดวงดาราใบหน้าของเย่เหวยในตอนนี้เผยรอยยิ้มกว้าง เมื่อเห็นอารมณ์ของเย่เหวยเหล่าคนใหญ่คนโตที่อยู่บนอัฒจันทร์ อารมณ์ชะงักเล็กน้อยในช่วงที่น่ากังวลถึงเพียงนี้เย่เหวยยังยิ้มออกมาหรือเย่เหวยจะปกปิดไพ่ตายเอาไว้ พลันพวกเขาต่างก็คาดหวังขึ้นมาเจ้าหนุ่มนี้จะแข็งแกร่งไปถึงระดับใดกัน
วันนี้ข้าจะใช้วิธีการของเจ้าเพื่อจัดการกับเจ้า
เย่เหวยเสยมุมปากอัครเซียนที่มือขวาเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องแล้วตะโกนออกมาหนึ่งคำ
วิชาเทพเซียนพิทักษ์กายาเดือนดับ
เย่เหวยไร่วิชาเทพเซียนปกป้องร่างกายที่เพิ่งจะไล่ออกมาก่อนหน้านี้ ผู้คนบนอัฒจันทร์ต่างเผยอารมณ์ที่สงสัยอย่างมากวิชาเทพเซียนป้องกันร่างกายบทนี้ของเย่เหวยไม่ได้แข็งแกร่งมากมาย หากว่าเย่เหวยคิดว่าวิชาเทพเซียนพิทักษ์กายาเดือนดับบทนี้จะสามารถต้านทานวิชาเทพเซียนอัสดงดับสรรพแสงของซีซิวได้เกรงว่าจะน่าสยดสยองเกินไป แต่ที่เย่เหวยไร่ออกมาไม่ได้เป็นเพียงวิชาเทพเซียนพิทักษ์กายาเดือนดับ เวลาเดียวกันกับที่ไร่วิชาเทพเซียนพิทักษ์กายาเดือนดับเคล็ดลับดาวตกภายในร่างกายของเย่เหวยได้เคลื่อนไหวโดยวิธีการเดียวกันกับเคล็ดลับผันเปลี่ยนดวงดาราแล้วใช้เคล็ดลับผันเปลี่ยนดวงดารามาเพิ่มการค้ำจุนแก่วิชาเทพเซียนพิทักษ์กายาเดือนดับ ตูม พลังของแสงลำดับที่สี่จากอัสดงดับสรรพแสงโจมตีบนร่างกายของเย่เหวย ทำให้เย่เหวยโซซัดโซเซถอยหลังไปหลายก้าวแล้วยืนประคองได้ร่างกายทั้งตัวไม่มีร่องรอยบาดเจ็บเลยแม้แต่น้อยแม้แต่วิชาเทพเซียนพิทักษ์กายาเดือนดับก็ไม่แตกพัง
อะไรนะ ต้านทานไว้ได้งั้นหรือ
ผู้คนที่ชมอยู่รอบๆต่างตาโตอ้าปากหวอ ในใจสงสัยอยู่ไม่น้อยพวกเขาไม่อาจเข้าใจได้ว่าเย่เหวยทำอย่างไรจึงใช้วิชาเทพเซียนพิทักษ์กายาเดือนดับมาต้านทานพลังของแสงที่สี่จากอัสดงดับสรรพแสงได้
ฮ่าฮ่าฮ่าข้าเข้าใจแล้ว เจ้าหนุ่มนี่เป็นอัจฉริยะอย่างแท้จริง
ท่านเจ้าเมืองเฉินหยวนที่อยู่บนอัฒจันทร์พูดพร้อมหัวเราะอย่างสบายใจสายตาที่มองเย่เหวยเต็มไปด้วยความชื่นชม คนอื่นๆต่างมองท่านเจ้าเมืองเฉินหยวนอย่างไม่เข้าใจเขาจึงหัวเราะแล้วอธิบายว่า
เมื่อครู่ซีซิวได้ใช้เคล็ดลับผันเปลี่ยนดวงดารา มาต้านทานการโจมตีของเจ้าหนุ่มนั่น เจ้าหนุ่มนั่นจึงเรียนรู้วิธีการไหลวนพลังหยวน ในเคล็ดลับผันเปลี่ยนดวงดาราจนเกือบจะสมบูรณ์ ในตอนที่เผชิญหน้ากับแสงสีดำของอัสดงดับสรรพแสงของซีซิว จึงใช้วิธีการของเคล็ดลับผันเปลี่ยนดวงดารา มาผสานเข้ากับวิชายุทธของตัวเอง จากนั้นก็นำไปเพิ่มพลังของวิชาเทพเซียนพิทักษ์กายาเดือนดับ ถึงวิชาเทพเซียนระดับลึกลับ อัสดงดับสรรพแสงจะทรงพลังมาก แต่แท้จริงแล้วพลังของมันคือการรวบรวมลำแสงที่เหมือนกับเข็มขนาดเล็กเข้าด้วยกัน พอเจ้าหนุ่มนั้นใช้วิธีการของเคล็ดลับพันเปลี่ยนดวงดารา ก็สามารถทำให้พลังทำลายล้างที่น่ากลัวของมัน กระจัดกระจายลงบนวิชาเทพเซียนพิทักษ์กายาเดือนดับ พลังของอัสดงดับสรรพแสงจึงถูกยับยั้งไว้ได้
อย่างนี้ก็ได้ด้วยหรือ
เมื่อได้ยินคำพูดของท่านเจ้าเมืองเฉินหยวนทุกคนต่างอึ้งตะลึงงัน ในการต่อสู้สามารถแอบเรียนรู้วิชายุทธของอีกฝ่าย แถมยังไล่วิชาเทพเซียนออกมาต้านทานอีกฝ่ายได้อีก บุรุษผู้นี้เป็นอัจฉริยะที่ยากจะพบเจอได้จริงๆความสามารถในการเรียนรู้แข็งแกร่งถึงเพียงนี้ในอีกหลายๆปีไม่รู้ว่าเย่เหวย จะสามารถเติบโตไปถึงระดับที่น่าสะพรึงกลัวเพียงใดเมื่อเห็นว่าเย่เหวยสามารถต้านทานการโจมตีของแสงที่สี่จากอัสดงดับสรรพแสงของตัวเอง อารมณ์บนใบหน้าของซีซิลจึงบิดเบี้ยวเขาไม่เข้าใจว่าเย่เหวยทำได้อย่างไรเขาจึงตะโกนออกมาอย่างบ้าคลั่ง
อัสดงดับสัปปะแสงแสงที่ห้าแสงที่หกแสงที่เจ็ด
พลังของอัสดงดับสรรพแสงแต่ละคลื่นยิ่งแข็งแกร่งเพิ่มขึ้น ตอนนี้เย่เหวยที่ต้านทานแสงที่สี่จากอัสดงดับสรรพแสงได้สำเร็จใบหน้าจึงเผยรอยยิ้มอย่างยินดีแล้วพูดว่า
เคล็ดลับผันเปลี่ยนดวงดาราช่างน่ามหัศจรรย์จริงๆข้ายังรู้แจ้งวิธีการใช้เคล็ดลับนั้นเปลี่ยนดวงดาราแค่ไม่กี่อย่าง ก็สามารถรวมเข้ากับย่างก้าวผันแปรได้เกิดเป็นวิชาป้องกันตัวใหม่ทั้งหมดร่างกายจดจำวิชายุทธที่ทรงพลังถึงเพียงนี้แต่กลับไม่รู้วิธีการใช้น่าเสียดายจริงๆในเมื่อข้าสามารถต้านทานแสงที่สี่ของอัสดงดับสรรพแสงได้แล้วเจ้ายังคิดหรือว่าวิชาเทพเซียนบทนี้จะสามารถมาคุกคามข้าได้อีก
ในใจของเย่เหวยเคร่งขรึมแล้วตะโกนออกมาหนึ่งคำ
ฝ่ามือเพลิงขจีเดือนดับ
เปลวเพลิงสีเขียวบนมือของเย่เหวยลุกโชนหนึ่งฝ่ามือโจมตีไปทางดวงอาทิตย์สีดำ ร่ายเคล็ดลับผันเปลี่ยนดวงดาราไปพลางเพื่อนำพลังของอัสดงดับสรรพแสงเคลื่อนย้ายมาบนร่างกายของตัวเองแล้วฝืนรับไว้ แล้วอีกหนึ่งฝ่ามือก็โจมตีไปยังจุดอ่อนของพลังอัสดงดับสรรพแสงไปพลางราวกับดาวตกที่มีเปลวเพลิงสีเขียวโจมตีที่ดวงอาทิตย์สีดำ ขนาดใหญ่ยักษ์ทั้งเจ็ดดวงอย่างรุนแรง ตุ้ม ตุ้ม แสงสีเขียวแสงสีดำปะทะกันกลางอากาศคลื่นกระแทกที่น่ากลัวกลายเป็นสองพายุลมที่แผ่ขยายทำลายให้ราบเป็นหน้ากอง แครกแครกบึ้ม คลื่นกระแทกกระทบกับม่านป้องกันที่เจ้าเมืองเฉินหยวนไร่ไว้ก่อนหน้านี้ดูเหมือนก่อนหน้านี้ท่านเจ้าเมืองเฉินหยวน จะดูถูกพลังของเย่เหวยและซีซิลจึงไร่ม่านป้องกันไว้อย่างตื้นเขินโดยไม่คิดอะไร ภายใต้การโจมตีของคลื่นกระแทกที่น่าสะพรึงกลัวทั้งสองคลื่นม่านป้องกันพลังหยวนเกิดรอยร้าวนับไม่ถ้วนจากนั้นตามเสียงแครกๆที่ดังสนั่นขึ้นคลื่นกระแทกทั้งสองก็บดขยี้ม่านป้องกันพลังหยวนจนราบเป็นหน้ากลอง ผู้คนของสำนักเป่ยโต้และสำนักหนานซิงที่ชมการประลองอยู่ด้านข้างรอบๆของลานต่อสู้หินสีม่วงทั้งหมดต่างถูกกระแทกจนกระเด็นลอยไปไกลออกไปในจำนวนผู้คนที่ชมอยู่รอบๆผู้เรียนที่ต่ำกว่าขอบเขตจอมยุทธเจ็ดดาราต่างมีใบหน้าที่ขาวซีดอย่างฉับพลันแล้วปากก็กระอักเลือดออกมา บนอัฒจันทร์เมฆสีขาวท่านเจ้าเมืองเฉินเหยินยืนขึ้นอย่างกระทันหัน สองมือขยับวูบวาบราวกับเงาแค่พริบตาเดียวก็เขียนอักขระเซียนมากกว่าพันวิธีออกมาแล้วม่านพลังที่แข็งแกร่งทนทานกว่าก่อนนี้ถึงสิบกว่าเท่าได้ปรากฏขึ้นล้อมลานต่อสู้หินสีม่วงที่มีเย่เหวยและซีซิลอยู่
เป็นพลังทำลายล้างที่น่าหวาดหวั่นอย่างมาก ไม่ด้อยไปกว่าผู้แข็งแกร่งอี้หยวนหนึ่งดาราเลย
ทุกคนยังคงอึ้งตะลึงงันแต่ละคนตาโตอ้าปากกว้างมองตรงไปบนลานต่อสู้หินสีม่วงระหว่างซีซิลแห่งสำนักเป่ยโต้และบุรุษที่ไม่รู้ชื่อแห่งสำนักหนานซิงผู้ใดกันที่คว้าชัยชนะ เป็นเพราะม่านพลังหยวนที่ท่านเจ้าเมืองเฉินหยวนได้สร้างไว้คลื่นกระแทกเลยไม่รั่วไหลออกมาแต่ภายใต้การทำลายล้างของคลื่นกระแทกทั้งสองคลื่น ทำให้ลานต่อสู้หินสีม่วงที่ซีซิลและเย่เหวยอยู่กลับดูโอนเอ็นบนพื้นเกิดรอยแตกร้าวขนาดใหญ่ขึ้นแต่ละรอยแต่ละรอยขยายใหญ่ลงไปด้านล่างดูเหมือนลานต่อสู้หินสีม่วงจะพังทลายลง โฮก ในที่สุด สัตว์อสูรที่ควบแน่นจากเปลวเพลิงสีเขียว ก็ทำลายอัสดงดับสัปปะ แสงลงได้ทำให้อัสดับสัปปะแรงสลายไป เปลวเพลิงสีเขียวที่เริ่มแผดเผาได้โจมตีบนหน้าอกของซีซิล ตามเสียงโหยหวน อันเจ็บปวดที่หมดแรงจนถึงที่สุดของซีซิล ร่างของเขาก็ถูกพลังหยวนโดยรอบโจมตีกลางอากาศ ร่างของเขาราวกับเป็นใบไม้ร่วงในสายลมคลั่ง ปากกระอักเลือดออกมาอย่างน่าสยดสยอง เสื้อผ้าขาดวิ่นเป็นเส้น ร่างกายเต็มไปด้วยบาดแผลที่ทำให้ผู้คนขนลุก จากนั้นก็ตกลงบนซากปรักหักพังของลานต่อสู้หินสีม่วง ตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบหก หนึ่งการต่อสู้ที่สร้างชื่อ
ซีซิว
เมื่อท่านรองเจ้าสำนักแห่งสำนักเป่ยโต้ ที่อยู่ด้านล่างเห็นภาพนี้ดวงตาแดงก่ำ สายตาเหี้ยมแล้วพุ่งไปข้างๆซีซิลที่ตกลงมา พร้อมตรวจสอบอาการบาดเจ็บของซีซิล เย่เหวยถอนหายใจเบาๆ ผ่านการต่อสู้แลกหมัดอย่างดุเดือด เขาจึงรู้สึกเหนื่อยล้า แต่พลังหยวนและพลังเนียนของเขายังคงเหลืออยู่ ถึงแม้ว่าร่างกายของเขาจะเต็มไปด้วยบาดแผลที่โดนดวงอาทิตย์สีดำเผาไหม้ เหมือนกับตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก แต่ในที่สุดเขาก็ยังสามารถปกปิดพลังของตัวเองแล้วเอาชนะมาได้ บนใบหน้าของเย่เหวยเผยรอยยิ้มที่สบายอกสบายใจ ซูเหอเดินมายังข้างกายของเย่เหวย แล้วตบไหล่ของเขา พร้อมพูดอย่างชื่นชมว่า
เย่เหวยทำได้ไม่เลว
พลังของเย่เหวยเกินกว่าการคาดเดาของซูเหอมาก ทำให้ในใจของของเต็มไปด้วยความประหลาดใจ เย่เหวยมีชัยเหนือซีซิวนั่นก็หมายความว่าสำนักหนานซิงเข้าใกล้ตำแหน่งสิบอันดับแรกมากขึ้น
ซูเหอซีซิลคือหลานของท่านเจ้าสำนักแห่งสำนักเป่ยโต้ของพวกข้า หากซีซิลเป็นอะไรไปแม้แต่น้อย สำนักหนานซิงของพวกเจ้า จะต้องรับความเดือดดาลที่ไม่สิ้นสุด จากสำนักเป่ยโต้ของพวกข้า
ท่านรองเจ้าสำนักแห่งสำนักเป่ยโต้ป้อนยาตันเม็ดหนึ่งให้กับซีซิลที่บาดเจ็บรุนแรง เขาตะคอกอย่างขุ่นเคืองไปทางสู่เหอ ราวกับเป็นพญาสิงโตที่เกรี้ยวกราด แต่ไหนแต่ไรมาสำนักหนานซิงและสำนักเป่ยโต้ไม่ค่อยลงรอยกันนัก
รองเจ้าสำนักจูเกอร์ในการประลองนั้นจะหลีกเลี่ยงการบาดเจ็บได้ยาก ซีชิวเองก็มีทักษะที่เกินมนุษย์มนา จะโทษผู้ใดได้เล่า
ซูเหอมองรองเจ้าสำนักจูเกอร์แห่งสำนักเป่ยโต้ที่โมโหเดือดดาลมุมปากมีรอยยิ้มเยาะ
ผู้เรียนแห่งสำนักเป่ยโต้ของพวกเจ้า มาระรานถึงหน้าประตูใหญ่แห่งสำนักหนานซิง หลังจากที่ย่างก้าวเข้ามาในสำนักเทียนเหอ ซีซิวยังพาคนล่วงหน้ามาหาเรื่องอีก อย่าบอกนะว่าเจ้าไม่รู้เรื่องราวเหล่านี้สำนักหนานชิงของข้ายังไม่ได้ไต่สวนเรื่องนี้ สำนักเป่ยโต้ของเจ้าก็ใส่ร้ายป้ายสีผู้อื่นเสียแล้ว พวกข้าสำนักหนานซิงไม่เคยเกรงกลัวผู้ใด อีกอย่างการประลองในครั้งนี้ เย่เหวยไม่ได้ทำผิดกฎของงานสานสัมพันธ์ระหว่างสำนัก ข้าก็จะคอยดูว่าสำนักเป่ยโต้ของพวกเจ้า จะสามารถทำอะไรสำนักหนานซิงของพวกข้าได้
ซูเหอมองท่านรองสำนักจูเกอร์อย่างเย็นชา ตาต่อตาฟันต่อฟัน
เจ้า พวกข้าจะคอยดู
ท่านรองสำนักจูเกอร์โมโหโกรธาจนสั่นไปทั้งตัว แล้วสะบัดแขนเสื้ออย่างแรง ให้ผู้เรียนแห่งสำนักเป่ยโต้พยุงซีซิลออกไป การประลองระหว่างสำนักเป่ยโต้และสำนักหนานซิงสิ้นสินสุดแล้ว สำนักหนานซิงได้ชัยชนะ ผลลัพธ์นี้ทำให้ทุกคนต้องแปลกใจอย่างคาดไม่ถึง เหล่าผู้เรียนของแต่ละสำนักต่างพูดคุยนินทาเกี่ยวกับการต่อสู้นี้ สำนักหนานซิงเป็นดั่งม้ามืดที่ผู้มีพลังแข็งแกร่งคนอื่นๆ เริ่มพึงระวัง
ไม่คิดเลยว่าสำนักหนานซิงในปีนี้ จะมีบุรุษเป็นอัจฉริยะคนหนึ่ง
ซีซิลไร่อัสดงดับสับประแสงแต่ยังต้องพ่ายแพ้ ช่างเหนือความคาดหมายจริงๆ ซีเทียนจงในปีนี้มีคู่ต่อสู้เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งคนแล้ว
ซีซิลแพ้พ่ายจากการโจมตีเดียวในเงื้อมือของสวนอยู่ เดิมที่ทุกคนคิดว่าซีซิลจะสามารถแย่งชิงตำแหน่งของซีเทียนจง แล้วเขี่ยคนใดคนหนึ่งในซีเทียนจงให้กระเด็นไป แต่ไม่คิดเลยว่านอกจากซีซิลจะยังไม่ได้ประลองกับคนอื่นๆของซีเทียนจง ในงานสานสัมพันธ์ระหว่างสำนักครั้งนี้ กลับต้องมาพ่ายแพ้จนต้องจากการประลอง สายตาของทุกคนที่อยู่ในหน้าที่นี้จึงไปรวมกันที่ร่างของเย่เหวย
พวกเจ้ารู้หรือไม่ว่าบุรุษผู้นั้นมีนามว่ากระไร
บุรุษผู้นั้นมีนามว่าเย่เหวย
เย่เหวยงั้นหรือ ไม่เคยได้ยินมาก่อน ที่แท้ก็เพิ่งจะสร้างชื่อเสียงในปีนี้ ดูเหมือนจะมีมากหน้าหลายตาที่มีพลังแข็งแกร่ง
ตรงทางเดินผู้คนที่รวมกันเป็นกลุ่มมากมายมาร่วมชมการประลอง ผู้เรียนจากสำนักซีซิง ก็รวมกลุ่มกันมาดูไม่น้อยเลย
กูฟูเชิง เย่เหวยผู้นั้นท่าทางจะมีพลังแข็งแกร่ง อาจจะเป็นคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งพอๆกับเจ้า
สตรีนางหนึ่งที่มีรูปลักษณ์งดงาม พูดออกมาด้วยรอยยิ้มอันน่าเสน่หา แล้วหันไปมองบุรุษผิวดำคนหนึ่งที่อยู่ข้างกาย นางสวมชุดยาวสีชมพู รูปร่างมีส่วนโค้งเว้าน่าหลงใหลทำให้ผู้คนที่อยู่รอบๆต่างใจเต้นตึกตัก แต่เมื่อผู้คนจากสำนักซีซิงมองสตรีนางนี้ ต่างเผยสีหน้าหวาดกลัวอยู่ลึกๆ บุรุษผิวสีดำผู้นี้คือผู้นี้เย่เหวยจ้องมองก่อนหน้านี้ ชื่อของเขาคือทูฟูเซิง
อ๋องั้นหรือ จะรู้ว่าผู้ใดแข็งแกร่งก็ต้องลองสู้ดู เขาคือเหยื่อของข้า เจ้าห้ามแย่ง
กูฟูเชิงไม่สนใจสตรีนางนั้น เขาหันหน้ามองไปด้านที่เย่เหวย อยู่ในดวงตาสีน้ำตาลที่ลึกซึ้ง มีประกายสีเขียวแปลกประหลาดผ่านแวบ งานสานสัมพันธ์ระหว่างสำนักครั้งนี้ ผู้ที่ทำให้เขาสนใจมีเพียงน้อยนิดเท่านั้น จนถึงตอนนี้เย่เหวยก็เป็นหนึ่งในนั้น
อืม
สตรีนางนั้นรับปากอย่างไม่แสดงความเห็น ขยิบมุมตาเผยรอยยิ้มที่มีเสน่ห์ ณ ทางฝั่งของสำนักโจเทียนเจี้ยน
ซีซิวแห่งสำนักเป่ยโต้ไร่วิชาเทพเซียนขั้นต่ำระดับลึกลับศาสตร์ต้องห้ามก็แล้วยังไม่สามารถทำอะไรบุรุษผู้นั้นได้เลยสำนักหนานซิงก็กำเนิดอัจฉริยะที่เยี่ยมยอดอย่างมากเจิ้นเฉินหากต้องต่อกรกับบุรุษผู้นั้นเจ้าคิดว่าจะมีโอกาสชนะมากน้อยเพียงใด
ผู้เฒ่าปราชญ์เจี้ยนสืออยู่ แห่งสำนักโจเทียนเจี้ยนมองบุรุษหนุ่มที่อยู่ข้างๆ แล้วพูดด้วยรอยยิ้มที่เอ็นดู
หากไม่คลายผนึกต้องห้าม ข้าจะต้องแพ้แน่นอน แต่หากคลายผนึกต้องห้าม เขาไม่ใช่คู่ต่อสู้ของข้า
เจี้ยนเฉินผู้มีรูปลักษณ์หล่อเหลา มองตรงไปที่เย่เหวย หลังจากที่ลังเลอยู่ชั่วครู่จึงพูดออกมา
เฮ้อเฮ้ออย่าได้ดูถูกเจ้าหนุ่มนั่น บางทีเจ้าหนุ่มนั่นยังไม่เผยพลังที่แท้จริงออกมา ถึงจะคลายผนึกต้องห้ามแล้วก็อย่าได้ดูถูกคู่ต่อสู้นัก
เจี้ยนสืออยู่ลูบหัวของเจี้ยนเฉิน พูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นจากใจจริง ในสายตาของเจี้ยนเฉินมีแสงแห่งความประหลาดใจวูบวาบ แล้วแอบคิดในใจ
ในการต่อสู้กับซีซิลดูเดือดเลือดพล่านถึงเพียงนี้ เย่เหวยยังเก็บซ่อนพลังไว้อีกงั้นหรือ
บนใบหน้าของเจี้ยนเฉินเผยรอยยิ้มออกมาทันที
หากเย่เหวยเก็บซ่อนพลังไว้จริงๆแล้วก็ ค่อยน่าสนใจขึ้นมาหน่อย ไม่เช่นนั้นมันคงจะไร้ความหมาย
ณ ที่พักสำนักซันหยาง
ไม่คิดเลยว่าสำนักหนานซิงจะปิดบังอัจฉริยะที่แข็งแกร่งถึงเพียงนี้ ก่อนหน้านี้ข้าได้ดูถูกพวกเขาไป มีเจ้าหนุ่มนั่นนำทีม สำนักหนานซิงก็มีคุณสมบัติที่จะแย่งชิงอันดับที่สาม สือหุนเทียน หากว่าเจ้าต้องต่อสู้กับเจ้าหนุ่มแห่งสำนักหนานซิง จะมีหวังชนะหรือไม่
ซือเซียวหราน ผู้มีผมสั้นสีแดงมองเย่เหวยที่ย่างก้าวลงจากลานประลองหินสีม่วง แล้วหันไปถามบุรุษที่อยู่ข้างกาย
เจ็ดในสิบเจ้าคนไร้ค่าอย่างซีซิล ไม่อาจเทียบพลังของข้าได้
ซือหุนเทียนจ้องเย่เหวยที่อยู่ไกลออกไป มุมปากเสยยิ้มอย่างโอหัง เป็นหนึ่งในซีเทียนจงซือหุนเทียนจึงเชื่อมั่นในพลัง และไพ่ในมือของตัวเองอย่างมาก สมญานามซีเทียนจงไม่ได้เป็นเพียงชื่อที่ประดับ ถึงแม้ผู้ที่ซีซิลท้าสู้ด้วยคือสวนอยู่แล้วพ่ายแพ้ในการโจมตีเดี่ยว แต่คาดการว่าสวนอยู่ไม่ต่อสู้อย่างจริงจัง การจะแทนที่ใครสักคนในซีเทียนจง นั่นหมายถึงจะต้องสู้กันอย่างนองเลือด
หากบุรุษผู้นั้นสู้กับข้า ข้าจะทำให้เขารู้ซึ้งเองว่าพลังของคนเหล่านี้ ยังห่างชั้นกว่าซีเทียนจงอย่างมาก
ซือหุนเทียนพูดอย่างสะทก ซือเซียนหรานผงกหัวเล็กน้อย พรสวรรค์ของซือหุนเทียนมีเหลือล้น แม้แต่เขายังไม่รู้ซึ้งถึงพลังที่แท้จริงของซือหุนเทียน ถึงแม้ซือหุนเทียนจะเป็นลำดับสุดท้ายในชีเทียนจง แต่ก็มีพลังสูง ณ สำนักเทียนเหอ เหล่าผู้เรียนแห่งสำนักเทียนเหอ ต่างเก็บข้อมูลของผู้เรียนที่มีพลังแข็งแกร่งของแต่ละสำนักอย่างไม่หยุดหย่อน เย่เหวยก็อยู่ในสายตาของพวกเขาอย่างไม่ต้องสงสัย
ด้วยพลังของเย่เหวย ไม่แน่ว่าจะสามารถกลายเป็นสมาชิกของซีเทียนจงได้
แต่ข้าคิดว่าคงยาก ซีเทียนจงคนไหนบ้างที่ไม่มีไพ่ในมือที่แข็งแกร่ง เย่เหวยผู้นั้นยังคงฝึกฝนวิชาเทพเซียนไม่เพียงพอ
นั่นก็ไม่แน่เสมอไป อาจเป็นไปได้ว่าในตอนที่เขาสู้กับซีซิล เขาอาจจะยังไม่ได้ร่ายพลังที่แท้จริงทั้งหมดออกมาก็เป็นได้
เหล่าผู้เรียนของสำนักเทียนเหอกลุ่มหนึ่งต่างพูดคุยกัน เมื่อเห็นบุรุษสามคนเดินมาด้านข้างของตัวเอง จึงยืนตัวตรงในทันที
คารวะศิษย์พี่ทั้งสาม
คารวะศิษย์พี่ทั้งสาม
พวกเขารีบทักทายอย่างนอบน้อม พลังของบุรุษทั้งสามคนนี้ ถูกจัดอยู่ในเจ็ดอันดับต้นๆของสำนักเทียนเหอ มีคนผู้หนึ่งในนี้ที่ได้ชื่อว่าซีเทียนจง
น่าสนใจ
หนึ่งในนั้นมีบุรุษที่ผอมสูงมองไปทางเย่เหวยบนใบหน้าเผยรอยยิ้มขี้เล่น
เจ้าหนุ่มซีซิวนั่นมีพลังน้อยนิดก็ไม่รู้จักประมาณตน จะช้าเร็วก็ต้องหกล้มหัวขมำ เขาคิดจริงๆ หรือว่าตัวเองแพ้ให้กับสวนอยู่ในการโจมตีเดียว สวนอยู่จงใจทดสอบพลังของเขาก็เท่านั้น ถือครองวิชาเทพเซียนขั้นต่ำระดับลึกลับ ศาสตร์ต้องห้ามแล้วอย่างไร ผู้ที่ได้ฉายาซีเทียนจง จะมีผู้ใดที่ไม่มีไพ่ในมือกัน พลังหยวน พลังเนียนไม่เพียงพอ ต่อให้มีวิชาเทพเซียนที่แข็งแกร่งกว่านี้ แล้วจะมีความหมายอะไรเล่า ซีซิวยังห่างไกลอีกมาก
ในคำพูดของบุรุษที่ผอมสูงเต็มไปด้วยน้ำเสียงที่ดูถูกซีซิว
แต่พลังของเจ้าหนุ่มนั่นแห่งสำนักหนานซิงไม่เลวเลยทีเดียว หากต้องสู้กับสำนักเทียนเหอของพวกข้า คาดว่าข้าสวนอยู่เฟิงอี้ ต้องลงมือเองสามคนถึงจะสามารถเอาชนะเขาได้
บุรุษผอมสูงผู้นี้เป็นผู้แข็งแกร่งลำดับที่สองของซีเทียนจงบนร่างกายของเขาเผยท่าทางที่เย่อหยิ่งอย่างเป็นธรรมชาติ เมื่ออีกสองคนได้ยินคำพูดของบุรุษผอมสูงผู้นี้ต่างเผยสีหน้าที่ตกใจไม่คิดเลยว่าศิษย์พี่จะประเมินเย่เหวยได้สูงเพียงนี้ ผ่านการต่อสู้นี้สำนักหนานสิงได้เข้าไปอยู่ในสายตาของสำนักอื่นเย่เหวยก็ได้กลายเป็นหนึ่งในบุรุษที่แจ้งเกิด ในเวทีของงานสานสัมพันธ์ระหว่างสำนัก เหล่าคนใหญ่คนโตที่อยู่บนอัฒจันทร์สายตาของพวกเขาจับจ้องไปร่างของเย่เหวยที่อยู่ด้านล่างสิ่งที่ทำให้พวกเขาสนใจไม่ใช่พลังของเย่เหวย เพราะเย่เหวยแค่เอาชนะซีซิวได้ก็เท่านั้นแต่สิ่งที่พวกเขาเห็นความสำคัญกว่าคือความสามารถในการรู้แจ้งที่น่าประหลาดใจของเย่เหวย เขาสามารถเรียนรู้เคล็ดลับผันเปลี่ยนดวงดาราในระหว่างการต่อสู้ได้ ทั้งยังนำทักษะของเคล็ดลับผันเปลี่ยนดวงดารา มาใช้ร่วมกับวิชายุทธของตัวเองความสามารถในการรู้แจ้งเช่นนี้ความสำเร็จในอนาคตจะต้องไม่ธรรมดา
ท่านเจ้าเมืองเฉินหยวน และทุกท่านแห่งกองทัพชิงเสิน ตระกูลโม่ของข้าต้องการบุรุษผู้นี้ อยากให้ทุกท่านเห็นแก่หน้าของข้า
ผู้นำตระกูลโม่ที่เคยให้ความสำคัญกับซีซิลได้เปลี่ยนความต้องการของตัวเองเมื่อเทียบกันแล้วคุณค่าในการอุ้มชูเย่เหวยมีมากกว่าซีซิล
ผู้นำตระกูลโม เจ้าสนใจในตัวของซีซิวพวกข้าคงไม่ขัดข้อง แต่สำหรับบุรุษผู้นั้นเกรงว่าจะมีหลายคนที่ไม่รับปาก พรสวรรค์ของเจ้าหนุ่มนั่นไม่เลวเลยทีเดียว พวกข้าก็จับตาดูเช่นกัน
ระดับสูงคนหนึ่งของกองทัพชิงเสินได้พูดออกมา ระดับสูงของกองทัพชิงเสินไม่ค่อยออกตัวง่ายๆทุกๆปีมีอัจฉริยะมากมายที่น่าสนใจ ทั้งในระดับเขตการปกครองหรือมลรัฐแต่กลับไม่อยู่ในสายตาของพวกเขา เมื่อได้ยินระดับสูงของกองทัพชิงเสินเอ่ยปากผู้นำของตระกูลใหญ่ต่างยิ้มแห้งๆแล้วมองหน้ากันเมื่อระดับสูงของกองทัพชิงเสินเอ่ยปากว่าสนใจในตัวของเย่เหวยพวกเขาก็คงหมดหวัง แม้แต่ท่านเจ้าเมืองเฉินหยวนก็เผยรอยยิ้มที่ฝืนยิ้มออกมา เขาสนใจในตัวของเย่เหวยอย่างมากเพราะเย่เหวยมีคุณค่าให้อุ้มชูแต่ถึงจะเป็นตัวเขาเองก็ไม่อาจไปแย่งชิงกับกองทัพชิงเสินได้ เพราะกองทัพชิงเสินเป็นหนึ่งในขุมอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของจักรวรรดิต้าโจว เมื่อการประลองของทั้ง สามสิบหก สำนักสิ้นสุด การประลองรอบแรกของงานสานสัมพันธ์ระหว่างสำนักได้สิ้นสุดลง สำนักหนานสิงได้เข้าสู่รอบถัดไป พรุ่งนี้จึงจะเริ่มการประลองรอบที่สอง จบตอนที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก โปรดติดตามตอนต่อไป